ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้แล้วก็มาอยู่ในแบบ Zombie Uprising เช่นเคยนะฮะ วันนี้นะฮะผมก็จะมาสอนทำ quest Battle Pass ตามที่คนขอมานะฮะ ก็เขาขอมานานสักพักนั่นแหละ แต่ว่าผมเพิ่งมาทำนะ เพราะว่าไปยุ่งกับการทำคลิปอื่นอยู่นะฮะ ก็มาเริ่มกันเลยนะสำหรับ Battle Pass นะฮะ Battle Pass คืออะไรนะฮะ ก็คุณกดเข้ามาตรงอีเวนต์นะฮะ ตรงกล่องเหลืองตรงบนสุดเนี่ยก่อนมันจะมีอยู่ 2 อย่างคือมี Process แล้วก็มี Mission นะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูตรง Process ก่อนเลยนะ Battle Pass นะฮะจะเป็นการที่เราจะต้องทำ quest ของ Battle Pass เนี่ยที่จะมาในบางเดือนนะฮะ ให้เลเวลมันสูงๆเนี่ย แล้วถ้าเกิดเลเวลมันสูงนะฮะ เราก็จะปลดล็อกของตามที่เขากำหนดไว้นะฮะ ประมาณนี้เลยก็มาเริ่มอธิบายกันเลยนะฮะ ก็ตอนนี้ผมมีเลเวล Battle Pass อยู่ที่เลเวล7นะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเราเลื่อนลงมาข้างล่างแบบนี้นะฮะ แล้วก็จะเจอกับรางวัลต่างๆนะฮะที่เขาจะให้คนที่ถึงเลเวลนั้นๆของ Battle Pass นะแบบว่าสมมุติผมเวล7เนี่ยล่าสุดผมก็ได้กล่อง copper มาอะไรประมาณนี้เลยนะฮะ Battle Pass นะฮะมันจะมีอยู่ 2 แบบด้วยกันก็คือเป็นแบบสีเทากับสีทองนะฮะสีทองคนปกติจะไม่มีสิทธิ์ได้นะฮะคุณจะต้องเติม Robux เพื่อซื้อพรีเมียมก่อนนะฮะพรีเมียม Battle Pass นะเกิดเป็นสายฟรีก็จะได้แค่อันเทาๆซึ่งมันก็จะไม่ได้ดีเท่าอะไรประมาณนี้นะฮะซึ่งถ้าเกิดเราเก็บไปในเลเวลสูงๆนะฮะมันก็จะให้ปืนฟรีเรามานะฮะอย่างเช่นเลเวล20 ของ Battle Pass ซีซั่นนี้ก็คือได้ปืน M500 มานะฮะเป็นปืนอีเวนต์แล้วก็ถ้าเกิดเวลสูงกว่านั้นนะฮะก็จะได้แบบว่า buff เงินมาฆ่าซอมบี้ทุกตัวได้เงินมากกว่าปกติ 12%เลยประมาณนี้นะฮะแล้วก็ถ้าเกิดสูงขึ้นไปอีกนะฮะแบบว่าสูงที่สุดเลยนะเลเวล60นะฮะคุณก็จะได้ Event Token มานั่นเองนะฮะถามว่า Event Token เอาไว้ทำอะไรนะฮะ Event Token ก็คือเอาไว้ซื้อปืนอีเวนต์นั่นแหละนะก็คือปืนอีเวนต์เนี่ยบางปืนเนี่ยมันจะต้องใช้ เนี่ยฮะมันจะใช้1 Battle Pass ใช่ไหมซึ่ง Battle Pass ที่มันหมายถึงเนี่ยก็คือ1 Event Token นั่นแหละนะ1 Event Token สามารถเอามาซื้อปืน Event ได้1กระบอกนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็คือการอธิบายสั้นๆเลยนะครับตัวของ Event Token นะฮะ แล้วมันก็จะมีปืน มีกล่องดีๆ มี Event Token เพิ่มมาอีกอะไรประมาณนี้นะฮะ ตามที่เรากำหนดเอาไว้นะ โอเค ซึ่งการอัพเลเวลของ Battle Pass นะฮะ มันก็น่าจะมีอยู่วิธีเดียวเลยนะฮะ ก็คือการที่เราจะต้องทำภารกิจของ Battle Pass นั่นเองนะฮะ ก็คือกดมาดูตรง Mission นะฮะ ตรงขวาแบบนี้เลย มันก็จะมีภารกิจ Battle Pass ให้เราทำนั่นเองนะสำหรับตัวของคนเล่นนะ มันก็จะมีอยู่ 2 แบบด้วยกันนะ ผมจะเรียกว่าเป็น quest เล็กกับ quest ใหญ่แล้วกันนะ Daily Mission ก็คือแถบข้างบนเนี่ยถือว่าเป็น quest เล็กนะฮะ ส่วน Season Mission เนี่ยเป็น quest ใหญ่นะ ซึ่ง quest เล็กนะฮะ มันจะสามารถทำได้ง่ายกว่า เงื่อนไขมันจะน้อยกว่า แต่ว่าจะให้รางวัลเราที่น้อยกว่าเช่นกันนะฮะ แบบว่าเนี่ยคุณจะได้แบบว่า 0.7 Battle Pass Level อะไรประมาณนี้นะฮะ ถ้าเกิดคุณทำภารกิจเล็กได้นะฮะต่อหนึ่งภารกิจนะ แต่ถ้าเกิดภารกิจใหญ่เนี่ยคุณจะได้แบบว่า 3.5 อะไรเลย แต่ว่าจะสังเกตจากเงื่อนไขได้ก็คือมันต้องใช้จำนวนการฆ่าการนู่นการนี่เนี่ยที่เยอะกว่าต้องทำไปเรื่อยๆนะฮะเพื่อทำการอัปเกรดเลเวล Battle Pass ของเราจนถึงเลเวลที่เราพอใจหรือว่าเลเวลตันไปเลยนะฮะประมาณนี้นะก็มาอธิบาย quest แต่ละ quest กันคร่าวๆเลยนะฮะว่าแต่ละ quest เนี่ยมันให้ทำอะไรบ้างนะ ซึ่งผมจะ ให้ดูข้างล่างนี้เลยแล้วกันนะ เป็น quest ใหญ่นะ เพราะว่า quest เล็กกับ quest ใหญ่เนี่ยมันอันเดียวกันนะฮะ แค่มันจะใช้จำนวนที่ต่างกันเฉยๆนะ quest ใหญ่อย่างแรก kill นะฮะ ก็คือฆ่าซอมบี้แหละฆ่า10,000ตัวนะฮะ ก็จะสำเร็จ quest ใหญ่นะ แล้วก็ต่อไปฮะ headshot kill headshot kill ก็คือเป็นการฆ่าแบบยิงหัวนั่นเองนะฮะ แล้วก็ต่อไป soul คือเป็นการเติมวิญญาณให้เสานั่นเองนะฮะ ก็คือเสา วิญญาณเนี่ยตอนต้นเกมนะฮะมันจะเป็นสีใสๆอยู่นะฮะเราต้องฆ่าซอมบี้ใกล้ๆเสาเนี่ยเราต้องฆ่าซอมบี้ให้เสามันดูดเนี่ย1,000 ตัวนะฮะมีการชุบคนนะฮะถ้าเกิดคนเขาล้มก็เราก็ต้องชุบนะฮะชุบทั้งหมด 10 คนนะฮะแล้วก็ต่อไปฮะเป็น explosive kill ก็คือการฆ่าซอมบี้ด้วยระเบิดนั่นเองนะฮะไม่ว่าจะเป็นจาก RPG หรือว่าจะเป็นจากการขว้างระเบิดมือนะฮะแล้วก็ต่อไปนี้นะฮะมันจะเป็นประเภทปืนแล้วนะฮะก็คือให้ฆ่าซอมบี้โดยใช้ประเภทปืนตามที่เขากำหนดนะฮะซึ่งประเภทปืนดูยังไงนะก็คือปืนเนี่ยแต่ละปืนเนี่ยมันจะมีประเภทอยู่ข้างล่างของมันนะก็คือคุณจะสังเกตตรงชื่อปืนได้ใช่ไหมข้างล่างของชื่อปืนนะฮะตรงแบบว่า carbine เนี่ยจะเป็นชื่อประเภทปืนต่างๆนะฮะซึ่งเราก็ต้องใช้ประเภทปืนตามที่เขากำหนดนะฮะในการฆ่าซอมบี้แบบว่าสมมติอันแรกเลยใช่ไหมก็คือใช้ Assault Rifle นะฮะฆ่าซอมบี้ 2,000 ตัว Assault Rifle ก็คืออันนี้นั่นเองนะฮะก็คือหมวดหมู่ข้างล่างเนี่ยมันเขียนว่า Assault Rifle นะก็คือปืนที่มันกำหนดไว้นั่นเองนะฮะเป็นปืนเดียวกันนะแล้วก็มี LMG Sniper Rifle Shotgun PW นะฮะแล้วก็ Carbine Pistol Hand Cannon Melee นะฮะก็ต้องใช้ปืนตามที่เขากำหนดนะฮะในการฆ่าซอมบี้เพื่อสำเร็จ quest ต่างๆ นั่นเองนะฮะนี่ก็จะเป็นการอธิบายการทำ quest แล้วก็ระบบต่างๆของ Battle Pass เขานะฮะมันก็ถือว่าดีมากๆเลยในการทำนะถ้าเกิดคุณอยากได้ปืนอีเวนต์หรือว่าคุณอยากได้ buff เงินเนี่ยหรือว่าคุณอยากได้กล่อง skin ฟรีๆอะไรประมาณนี้นะฮะจะแสดงตัวอย่างโดยการฆ่าซอมบี้โดยใช้ Assault Rifle นะฮะก็เป็นปืนM16A1 นั่นเองนะที่ผมได้มาจาก Battle Pass ซีซั่นก่อน แล้วก็ melee นะฮะ melee ไม่ใช่ประเภทปืนนะฮะ melee ก็คือระยะใกล้เป็นอาวุธระยะใกล้ประมาณนี้เลยนะเผื่อเข้าใจผิดกันนะโอเคไปเริ่มฆ่าซอมบี้กันเลยนะฮะก็ตามเงื่อนไขเขาเลยนะฆ่า 2,000 ตัวซึ่งผมฆ่าไม่ครบหรอกเพราะว่ามันนานนะฮะเดี๋ยวผมจะไปฆ่าหลังไมค์แล้วกันนะโอเคมานะฮะหวัดดีซอมบี้ทั้งหลาย <laughs> ปืนผมเป็น OP มากครับแต่งเต็มแล้วเนี่ยเวล 70 นะฮะ โอเคหวัดดีซอมบี้ <laughs> ตรงนู้นเพียบเลย แล้วก็ยิงไป ยิงไป ประมาณนี้เลยนะฮะซึ่ง quest หลักมันก็จะขึ้นเรื่อยๆนะตามเงื่อนไขของเขานะครับแล้วก็ไปฝั่งนี้ต่อเป็นไงบ้างเนี่ยแต่ละคนโอ้โหตรงนู้นเพียบเลยยิงไปอันนี้เป็น auto fire นะฮะในมือถือมันจะค่อนข้างโกงเลยนะ <laughs> มันจะมีระบบ auto fire อยู่นะฮะ โอเคยิงไป อันนี้เป็นโหมด normal นะซึ่งถ้าเกิดคุณอยากฟาร์มเวล Battle Pass ไวๆเนี่ยผมแนะนำให้คุณเล่นโหมด normal นะเพราะว่าซอมบี้มันจะฆ่าง่ายนะทำให้ quest มันจะขึ้นไวนะฮะมันจะดีมากเลยนะถ้าเกิดคุณทำในเซิร์ฟ VIP นะเพราะว่ามันจะเร็วขึ้นไปอีกนะแต่ว่าถ้าเกิดคุณเหงาก็มาทำเซิร์ฟปกติก็ได้นะแต่ว่ามันจะช้าลงนิดหน่อยนะฮะประมาณนี้เลยเนี่ยแล้วก็แค่ฆ่าไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะสำเร็จ quest เลยนะฮะประมาณนี้ก็เนี่ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเจอตัวเกาะแล้วก็เจาะตัวเกาะได้สบายๆนะโอเค reload ไปนะฮะแล้วก็ตรงนู้นเพียบเลย ยิงไป ยิงไป เป็นมาในการสับคลิปสอนทำ Battlepass ในวันนี้นะฮะ มันก็จะเป็นการอธิบายมากกว่าการสอนทำจริงนะฮะ สอนทำจริงก็คือไปฟาร์มในโหมด normal แหละ แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆ จนกว่าเควสมันจะเสร็จนะฮะ ตามเงื่อนไขของแต่ละเควสเขานะฮะ ประมาณนี้เลยนะ ก็สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe คอมเมนต์เพื่อเจอการทำคลิปต่อไปด้วยยังไงก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายฮะ